ลักษณะหนึ่งที่สามารถสังเกตได้ว่าสาเหตุของเลือดที่ออกเนี่ยเป็นจากอะไรก็คือลักษณะจำเพาะของเลือดนั้นนะครับในบางโรคเช่นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับการถ่ายเป็นเลือดเนี่ยก็จะเป็นมูกเลือดเพราะว่าตัวก้อนมะเร็งเนี่ยมันผลิตมูกมาด้วยเพราะฉะนั้นเวลาถ้าถ่ายเป็นมูกเลือดเนี่ยให้ท่านระวังเลยว่าอาจจะเป็นเลือดออกจากมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็เป็นได้นะครับ ครับก็สำหรับสาเหตุของการถ่ายเป็นเลือดนะครับจริงๆแล้วมันก็มีอยู่มากมายหลายโรคนะครับถ้าเราแบ่งเป็นตามลักษณะทางกายวิภาคนะครับจะแบ่งได้เป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นโรคเลือดออกจากปากทวารหนักโรคที่เราพบได้บ่อยก็จะเป็นโรคริดสีดวงทวารแล้วก็แผลปริปากทวารหนักนะครับกลุ่มที่สองก็จะเป็นโรคเลือดออกจากทางลำไส้ใหญ่เองนะครับที่เรากลัวกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ โรคอื่นๆของลำไส้ใหญ่ก็มีพวกโรคเลือดออกจากกระเปาะลำไส้ใหญ่โรคลำไส้ใหญ่อักเสบซึ่งการอักเสบนี่มันอาจจะเป็นจากการติดเชื้อจากการฉายแสงหรือจากการขาดเลือดก็ได้นะครับอีกโรคหนึ่งที่พบได้ก็คือโรคเลือดออกจากเส้นเลือดเจริญผิดที่ในลำไส้ใหญ่นะครับก็จะทำให้เลือดออกได้มากเช่นกัน อีกกลุ่มโรคหนึ่งที่เราพบว่าเลือดถ่ายเป็นเลือดได้ก็จะเป็นกลุ่มเลือดออกจากทางเดินอาหารส่วนต้นนะครับก็จะเป็นเลือดออกจากกระเพาะอาหารหรือว่าหลอดอาหารนะครับที่เราพบกันบ่อยๆก็คือโรคแผลกระเพาะอาหารนะครับ จริงๆแล้วเวลาถ้าสมมติผู้ป่วยมาด้วยถ่ายเป็นเลือดมาพบเรานะครับเราก็จะมีการซักประวัติตรวจร่างกายเพื่อที่จะดูว่าเลือดของคนไข้ที่ออกเนี่ยออกมาจากตรงส่วนไหนของทางเดินอาหารนะครับที่เราดูกันก็คือหนึ่งสีของอุจจาระนะครับว่าเลือดที่ออกเนี่ยเป็นเลือดแบบไหนนะครับถ้าเป็นเลือดแดงดำเป็นสีดำเหมือนยางมะตอยและมีกลิ่นเหม็นฉุนๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลือดออกจากทางเดินอาหารส่วนต้นนะครับแต่ถ้าออกมาเป็นเลือดสีแดงสดแล้วก็แยกกองกับอุจจาระชัดเจนนะครับสาเหตุของตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเลือดออกจากปากทวารหนักพวกริดสีดวงทวารหรือว่าเป็นแผลปริปากทวารหนักนะครับแต่ว่าถ้าเกิด ถ่ายเป็นเลือดสีแดงและปนกับอุจจาระคลุกเคล้ากันออกมาเลยนะครับสาเหตุส่วนใหญ่ก็จะเป็นของตัวลำไส้ใหญ่อย่างอื่นที่พอจะบอกได้ก็มีเรื่องของอายุของผู้ป่วยนะครับถ้าผู้ป่วยอายุน้อยนะครับส่วนใหญ่สาเหตุของเลือดที่ออกเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทางปากทวารหนักพวกริดสีดวงทวารแผลปริปากทวารหนักหรือว่าถ้าไม่ใช่ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องลำไส้ใหญ่อักเสบนะครับซึ่งเราก็ต้องมีการตรวจค้นมีการส่องกล้องเราถึงจะทราบได้นะครับแต่ถ้าผู้ป่วยอายุมากหน่อยนะครับมากกว่าห้าสิบปีขึ้นไปโรคที่เราพบกันได้บ่อยๆแล้วเรากลัวกันก็คือเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ เราไม่มีทางรู้ได้หรอกครับว่าเลือดที่ออกเนี่ยมันเป็นจากริดสีดวงจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นจากเนื้องอกก้อนเนื้อในลำไส้ใหญ่หรือเป็นจากติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่ถ้าเลือดออกจากปากทวารหนักหรือว่าถ่ายเป็นเลือดจริงๆแล้วก็ต้องควรมาพบแพทย์เพื่อตรวจนะครับ การรักษาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นโรคอะไรนะครับถ้าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยการรักษาหลักก็คงเป็นการผ่าตัดนะครับซึ่งในยุคปัจจุบันการผ่าตัดเราก็ผ่าตัดผ่านกล้องนะครับแผลเล็กเพื่อที่จะฟื้นตัวไวๆนะครับแล้วก็มีผลข้างเคียงน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวมะเร็งนี่มีการกระจายไปไกลแล้วไม่สามารถผ่าตัดได้แล้วนะครับการรักษาหลักก็คงเป็นการให้ยาเคมีบำบัดนะครับ ส่วนถ้าเป็นโรคริดสีดวงทวารนะครับหลายๆคนก็อายที่จะมาพบหมอนะครับก็ไม่มาพบหมอแล้วก็เป็นริดสีดวงใหญ่ๆโตๆสุดท้ายไม่ไหวแล้วก็ต้องมาพบหมอเป็นไปได้ครับถ้ามาตรวจกับเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผู้ป่วยสามารถรักษาด้วยการรัดยางริดสีดวงหรือการฉีดยาริดสีดวงได้โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่เป็นริดสีดวงระยะสี่หรือว่าเป็นริดสีดวงภายนอกใหญ่ๆที่ต้องมาผ่าตัดนะครับ ทุกๆคนที่ถ่ายเป็นเลือดนะครับจริงๆควรจะต้องมาพบแพทย์เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยบางทีท่านอาจจะจริงๆไม่ได้เป็นแค่ริดสีดวงทวารธรรมดาอาจจะมีติ่งเนื้อขนาดใหญ่ซ่อนในลำไส้ใหญ่มีมะเร็งลำไส้ใหญ่ซ่อนอยู่ในนั้นซึ่งถ้าได้รับการรักษาอาจจะมีการหายขาดได้ถ้าเป็นตั้งแต่ติ่งเนื้อเล็กๆนะครับมาตัดออกผ่านการส่องกล้องเนี่ยก็ป้องกันเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้โดยที่ไม่ต้องมีแผลเปิด ถามว่าเราควรจะต้องมาส่องกล้องลำไส้ใหญ่เมื่อไหร่นะครับในปัจจุบันเขาแนะนำว่าควรจะต้องมาส่องกล้องลำไส้ใหญ่ตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า ปีแล้วแม้จะไม่มีอาการนะครับ ถ้าเลือดออกจากกระเปาะลำไส้ใหญ่หรือว่าเลือดออกจากพวกเส้นเลือดที่มันเจริญผิดที่ในลำไส้ใหญ่นะครับในปัจจุบันเนี่ยเวลาเราส่องกล้องเข้าไปเราให้การวินิจฉัยพวกนี้แล้วเราสามารถให้การรักษาไปพร้อมกันได้เลยนะครับเครื่องมือกล้องที่เราใช้ดูเนี่ยก็มีความชัดเป็น High Definition นะครับชัดเจนมากครับแล้วก็เครื่องมือต่างๆที่เราเอาเข้าไปหยุดเลือดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจี้ไฟฟ้าหรือการเอาคลิปไปหยุดเลือดเนี่ยก็มีการพัฒนาไปมากทำให้เราสามารถหยุดเลือดได้มีประสิทธิภาพมากนะครับโอกาสน้อยมากๆครับที่จะหยุดเลือดไม่สำเร็จแล้วเราต้องไปผ่าตัดเพื่อเอาลำไส้ตรงนั้นออกนะครับ การส่องกล้องเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกท่านคิดนะครับปัจจุบันในการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะครับเรามีการฉีดยาให้หลับก่อนที่จะทำทุกครั้งนะครับแล้วก็โดยทั่วๆไปเนี่ยผู้ที่ทำการส่องและเครื่องมือในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีเทคโนโลยีที่ดีมากๆเลยนะครับผลข้างเคียงเนี่ยน้อยมากๆเลยครับก็อยากให้ทุกท่านมาส่องกันนะครับถ้ามีความจำเป็นอย่าไปกลัวกันนะครับ ถ้าท่านมีปัญหาถ่ายเป็นเลือดนะครับแล้วไม่แน่ใจว่าเลือดที่ท่านออกเนี่ยเป็นจากอะไรนะครับผมแนะนำให้มาตรวจกับทางศัลยแพทย์ลำไส้ใหญ่และทวารหนักโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับมาได้ที่ตึกภปรชั้นหกนะครับมาได้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ตอนเช้านะครับหรือถ้าท่านไม่สะดวกก็สามารถมาคลินิกนอกเวลาราชการตอนเย็นก็ได้เสาร์อาทิตย์ก็ได้ครับ